เร็วเฮ้เฮ้ซื้อมา
สวัสดีค่ะนะสวัสดียามเช้านะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ โอ้ถือตะขอมาเองเลยนะคะ ถือขอมาเองเลยค่ะ
ออกเราออก
ขาออกเด้อขาออกเด้อ ไปไหนนะไปไหน อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
เอา
หุยทักทายยามเช้าค่ะ
เดี๋ยว เก็บได้นี่โอ้ย
หุย คนสวยนี่
เก็บ
คือเป็นตาหักแท้
บนสูง
เก็บบนสูงเร็ว
เก็บจูน เก็บมาฮะ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนจะได้สวยๆ
เก็บ มา
หนูกินน้ำก่อน เดี๋ยวหนูกินน้ำก่อนนะอุ้ยตด
โอ้ย โอ้ยไป ยิง
ถอยก่อนถอยก่อน
โอ้ยเสร็จแล้ว ตามลงอีกเหรอ
ถอยก่อน
นู่น ตัวอีก
ตอนนี้คุณตาขึ้น น้องแอนแล้วนะคุณตาจะอาบน้ำนะให้น้องแอนนะคะยามเช้านะคะจะได้
บนสูง
นะคะ สวยๆ เอา
พ่อเนี่ยให้มันให้ได้เนี่ย ดันโด ตัว
มาถอยมา
เป็น
โอ้โหพอดังจัง
เยี่ยทำไมนะ
รอบตื่นก็รอบไอ้จังเลย คอยนะพบไหว
โอ้มองบริงมองกูชื่อนี่เยอะแม่งจุกกู
ไอ้เปลวนะตอน
กูบน เกี่ยงที่โอ้ยแม่
ใจจริง
โอ้ย
ควายเพียงใจไอ้บอกนี่
ไอ้กันหน้าเนี่ยฮะ
โตโรกันตัวนี่ทำลูกโต
โอ้ย
ว่ามันเป็นก้อย
เลย แพ้ที่เลยเนี่ย ลองจางก่อนนะ จับเสื้อมัดไอ้นี่บนนี้หมดแล้ว เขาช่วยเลยเนี่ยมันว่าเออ โอ้ ยี่ กินไม่
เตรียมเลย
ดู เก็บ โอ้ย
เก็บ
แปลงลนแปลงลน
เก็บแรง
เก็บแรง
ลุง
เก็บชุนแล้ว
ไม่แม่เด้อ
อุ
เด้อ้
ยคือเก่งแท้
จางชั่วในบนที่ นี่
คนสวยเก่งจังเลยเก็บแปลงให้ตาด้วย
ยัง เล่น ตอลอี
น้องแอน
มันที่พนามังจังที่มันขี้เอ๊ะฮัลโหล อี ด่ามากเนี่ย
ใจเขาหาสิ
เด้อเนาะ อืม
น้องแอน
Rồi biến thôi không đang chưa nè nè đang vô bên anh đi rồi quê ai nữa mà dữ phết
ไม่thôi
Đi
ถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยเนาะ ทำไมหนูน่ารักแบบนี้น้องแอน
Rồi bên thôi Ưa lao đỡ nữa khơi ưa lao ừ
Coi đỡ nó lắc này.
Ôi đỡ mà nữa này ôi cái na tôi bên lại gì
Ôi.
วันกัดหมื่นเด้อต้องทองเขาเอ้ย ตัดปุ่นแยงเนื้อมั้ย
Ừ.
เออ นี่นี่นี่นะ โอ้ย โอ้
Rồi mà sợ kiaแล้ว
ตอนนั้นน่ะวะ เย็น
โอ้ยหนอน้องแอนเพิ่งล้างได้หน้าเองตัวยังไม่ได้ล้างเลย
โอ้ยเป็นนี่
โอ้ย
พ่ออยู่นี่ไหมนี่ทางนี้นี่
เราหมดเลยจู
คนสวยนี่เนาะ
ต่อแล้วเนาะ เออบ่นี่
ล้างหูอ๋อ
เอ อืม
ไปเลยจ้า
เออ เออจูกว้างเนี่ยนี่ เออ จ้ะ โอ้ย
ล้างหน้าเสร็จแล้วทีนี้ก็ล้างตัวเอา
เอ้า
ขัดตัวทีนี้
รอเพ่ พ่ออยู่เลย
ยกหัวทำไม
อันนั้นปวนนะเรา
พอเนาะ
จะโดนจับ เฮ้ยเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
กลับตัวย่วงก็ เฮ้ย
น้องแอนยกหัวทำไม
ดูนี่ไหมพ่อเหรอ
พอเนาะเยอะนะเราหัว เออ
รับไอ้เจี้ยง
ฮะ
นี่เด้อ
เฮ้ย ไป
โอ้ยดอก
รอนี่
เอาน้องแอน น่ารักที่สุด
หัวลอยยิงยิงล่อยิงกันนี่เลย
น่ารักที่สุดเลยคนสวย ตอนนี้ซอยนี้น้องแอนครองนะตอนนี้ใหญ่ครับซอยเลย
ล่อยิงเลย
ใหญ่ครับซอยเลยค่ะ
ยะ
เลยจีเลย เนี่ย ไหน
อุ้ยน้องแอนสวยจังเลย
เนี่ยเด้อ
ไหน
จากนี้
ไหนไหนดูหน้า
มา
ยัง
ดูหน้าคนสวยก่อน โอ้ยสวยค่ะ
อ่าสวยมากสวยมากเล
โอ้ยผิวหนูสวยมากเลย
ย
ผิวสวยมากเลยอะน้องแอน
เฮ้ยนี่ อ่าฮะก็พุ่ง
แล้วกว่า
เออเรียบร้อย
ทำไมน้องแอนด่างเยอะจัง
เฮ้ย
เอออย่างนี้ฮะ โอ้เต้าให้บุ่มบุ่มแล้วเนี่ยแม่อะไรหรือเปล่าไหม
ควักไหมแม่
ไหน
นี่นะ อีมุดเลยมุดเลยให้กลัวนี่มันกัดมาโอ้ ปลาขี้
ไอ้ตัวไอ้
ไอ้เยี่ยมจ้า
แม่เต้าวิ
ตัว มันนี่อ่ะปอบเลยเอา ปอบไหมแม่ปะ
แม่แม่แม่ อ่า เฮ้ยไม่ใช่
กวาดดิ
แล้วละบ่
ไทย
อาบแล้วละบ่
เออแล้ว
เสร็จแล้ว
เต้น
เอาเสร็จก็เสร็จ
เฮ้ย
<laughs> โอ้โห น่ารักที่สุด อ่ะหลบรถหน่อยค่ะคนสวยหลบรถหน่อยค่ะ
โอ้ยโอ้ย ปะปะ นี่
จะไปไหนคะคนสวยวันนี้จะไปไหนเอ่ย โอ้ยไปเข้าป่าเข้าป่าหาเห็ดบ่
กัดตัว ไปกัด นี่
หนูไปเข้าป่าหาเห็ดเหรอน้องแอน
โอ้ ไอ้กัน อย่า เอานี่ ไปกัดตัวหน่อยหนูกันหลัง
หนูจะไปเที่ยวป่าค่ะ
ไปเกาหลังก่อน
ไปขับตัว
กัดตัวมัน
ไปแล้วไปแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ
โอ้ย
ตามน้องแอนไปกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะคลิปนี้ก็8 นาทีแล้ว เดี๋ยวตามน้องแอนไปกันเลยนะคะ